ถึงน้องสาวที่รัก พี่อยู่ไกลบ้านมานาน จนลืมเลือนความหนาวของบ้านเราไปแล้ว น้องก็รู้ว่าพี่ทนไม่ได้กับชีวิตที่น่าเบื่อ แต่ลีเยี่ยนี้จะเจอเรื่องน่าตื่นเต้นมากมายได้ทุกที่ ขอเพียงแค่ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้น ฮึบ ฮะ เฮ้ยอะ ฮะ เข้ามาเลย มีแต่พวกไม่ได้เรื่องทั้งนั้น แต่ก็พอให้ยืดเส้นยืดสายได้บ้างละ จบแค่นี้ละ ไปซะ งั้นเหรอ ถ้าพวกแกฉลาดพอ ก็คงไม่บุกเข้ามาหาเรื่องเจ็บตัวหรอก ถึงแม้จะเป็นชัยชนะที่แสนง่าย แต่ฉันไม่ออมมือให้แน่ พี่ชายของเธอน่ะ ก็แค่คอยจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆมาตลอดเท่านั้นเอง แต่วางใจเถอะนะ โทเนีย อนาคตที่ท่านทานิซ่าวาดฝันไว้ อนาคตที่คนสเตซิเนียต้องการ มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ Genshin Impact